อีกไม่นานการวินิจฉัยโรคของคุณอาจจะไม่ได้มาจากหมอเพียงอย่างเดียวครับ แต่จะมาจากปัญญาประดิษฐ์ที่วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพของคุณภายในไม่กี่วินาทีครับ วันนี้เราจะพาไปดูว่าอนาคตของวงการเครื่องมือแพทย์ เมื่อ เอ ไอ เข้ามามีบทบาท มันจะเปลี่ยนวงการไปแบบไหนครับ วันนี้ เอ ไอ จะไม่ได้อยู่แค่ในโทรศัพท์หรือว่ากล้องถ่ายรูปอีกต่อไปครับ มันเริ่มอยู่ในเครื่องมือแพทย์และทำได้มากกว่าที่หลายคนคิดครับ เช่นตอนนี้นะครับ เอ ไอ สามารถอ่านภาพเอ็กซเรย์ได้เร็วขึ้นและแม่นยำเท่าหมอเฉพาะทางเลยครับ สามารถวิเคราะห์ผล ซี ที หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อช่วยระบุรอยโรคได้ครับ ตรวจสอบคลื่นหัวใจ อี ซี จี ได้ภายในไม่กี่วินาทีครับ และในบางประเทศนะครับ เอ ไอ ถูกอนุญาตให้ช่วยในการวินิจฉัยเบื้องต้นด้วยครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เอ ไอ ของ Google Health ครับ ถูกฝึกให้ตรวจหามะเร็งเต้านมนะครับ ผลคือมันตรวจพบได้แม่นยำกว่ามนุษย์ในบางเคสครับ หรือระบบ เอ ไอ ในโรงพยาบาลญี่ปุ่นนะครับ ใช้ข้อมูลจากผู้ป่วยหลายแสนราย เพื่อช่วยแพทย์ตัดสินใจเลือกการรักษาที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละคนครับ เทคโนโลยีพวกนี้นะครับจะไม่ได้มาแทนหมอ แต่จะช่วยให้คุณหมอตัดสินใจได้เร็วขึ้น และถูกต้องมากขึ้น และแม่นยำมากขึ้นครับ นอกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ตอนนี้พวก เอ ไอ หลาย ๆ อย่างนะครับ เริ่มมาอยู่บนร่างกายเราแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทวอทช์ที่ช่วยวัด pulse rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็จริง ๆ สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วย หรือว่าจะเป็นตัว ซี จี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นตัววัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ส่งผลไปที่แอปพลิเคชันบนมือถือครับ หรือว่าจะเป็นแหวนอัจฉริยะ ตัวแหวนก็สามารถวินิจฉัยการนอนหลับของเราได้ครับ โดยข้อมูลพวกนี้นะครับถูกส่งต่อให้ เอ ไอ แล้วก็ให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ต่อนั่นเองครับ นักวิจัยคาดว่านะครับในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า เอ ไอ จะสามารถอ่าอ่านลักษณะเสียงหรือว่าสีหน้าท่าทางว่าบุคคลคนนี้เป็นโรคหรือเปล่า อย่างเช่นนะครับ คุณปรึกษา เอ ไอ ว่าช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยจังเลย เอ ไอ ก็อาจจะประเมินจากเสียงว่าคุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าเป็นโรคความดันหรือเปล่านั่นเองครับ หรืออนาคตอาจจะมีเครื่องตรวจเสียงอัจฉริยะนะครับ ที่ฟังเสียงปอดของคุณและสามารถวินิจฉัยได้เลยว่า ปอดดังแบบนี้คุณมีภาวะหอบหืดหรือว่าโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่าครับ โดยที่แพทย์ไม่ต้องฟังเลย แต่แน่นอนครับ เอ ไอ ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดครับ เพราะในวงการการแพทย์ไม่ใช่มีแค่ข้อมูลอย่างเดียวครับ ต้องมีความเข้าใจมนุษย์ด้วยครับ เอ ไอ จะเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ยังต้องอาศัยหมอในการตีความ และตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเสมอครับ สรุปนะครับ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่คุณหมอครับ แต่จะมาช่วยให้คุณหมอได้ทำงานเร็วขึ้นแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ลดความผิดพลาดให้น้อยลงครับ อนาคตของสุขภาพไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือครับ แต่อยู่ที่คนที่ใช้สามารถใช้เครื่องมือนั้นอย่างถูกต้องมากน้อยแค่ไหนครับ